เนี่ยเป็นเครื่องยืนยันที่ผมบอกไง8 เดือนโต300 กิโลอ่ะ เห็นไหม มันเพิ่ม 300% อ่ะ เนี่ย8 เดือนมันเพิ่ม 300 เอาที่ไหนมาขาดทุนอ่ะ เห็นไหม คือนี่คือชีวิตที่มันสามารถเปลี่ยนประเทศได้นะเราต้องเปลี่ยน เนี่ยอย่างพี่เขามี4
ตรงนี้พ่อวัวเขาไม่คุ้น
ไม่มีหน้าที่นะอธิบาย คนจะเช่าที่ทำนาเช่าได้ เช่าที่เลี้ยงวัวง่ายกว่าอีกเสร็จแล้วเดี๋ยวจะซื้อที่เหรอ
ฉายาตา เคย เอ็นเคยพูนค่ะ
ติดเคยพูน
เคยพูนค่ะ
คำว่าพูนคือเยอะนะล้น ล้นล้นเลยไหม นะครับอ่อนเลยสองอย่างแล้วอร่อยมากๆอร่อยมากๆ
เป็นของฝากของจังหวัดสตูล
ชิ้นเดียวไม่พอ
ที่ไปขายในงานโอท็อป
โอ้ นี่ครับแพ็กเกจก็สวยมากนะครับ ซื้อไปเป็นของฝากได้นะครับถ้าหากใครยังไม่มีรักนะครับ เคยเห็นอะไรไหมครับกลมๆอย่างเงี้ย ไม่ใช่ขนมนะครับ อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นขนมนะครับ นี่คือเครื่องแกงนะครับเครื่องแกง ที่ทำออกมาเท่มากนะครับปั้นเป็นลูกกลมๆนะครับคือเครื่องแกงนะครับไม่ใช่ขนมอย่าเผลอไปทะเลน้อยมีของสวยๆนะครับทะเลน้อยมีของที่ทำมาจาก อะไรนะครับ กระจูด ทำมา ของ เมืองพัทลุงนะครับถือว่าเป็นของดีอีกอย่างหนึ่งของประเทศเรานะครับ ช่วยกันอุดหนุนนะครับ
โดยร้านค้าประชารัฐและกองทุนหมู่บ้าน
ครับผม
ต่อยอด
ต่อยอดมานะครับโครงการประชารัฐต่อยอดมานะครับจนได้รับรางวัลนะครับ
จากนายกมาสม
รับรองเลยครับอร่อยที่สุดในประเทศแน่นอน
ไม่ใส่กันบูดกันรากันเสีย
ไม่ใส่กันบูดกันรากันเสีย
รับรอง เดือนค่ะ
เก็บได้ปลอดภัยทั้งผู้บริโภคนะครับ ต้องถือว่าเป็น เกษตรปลอดภัยนะครับ ต้องถือว่าเป็นเรื่องดีมากเหมาะสมกับยุคสมัยนะครับ ที่บอกว่า BCG นะครับ Bio Circular นะครับ แล้วก็ Green นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นสนับสนุนและส่งเสริมมากนะครับ น้ำส้มควันไม้
ส้มควันไม้
นะครับ
ของบ้านม่วงใหญ่
ของบ้านม่วงใหญ่นะครับ ช่วยกันอุดหนุนนะครับ มีอะไรอีกครับ มีเครื่องแกงด้วยนะครับ นี่ แกงกะทินะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ ต้องถือว่าอร่อยมากๆนะครับ
การต่อยอดจากการส่งเสริมให้ใช้น้ำส้มควันไม้อะค่ะ
อ๋อเป็นการต่อยอดนะครับ
ใช่ค่ะคือส่งเสริมให้เกิดเป็นพื้นที่อาหารปลอดภัย ให้นำวัตถุดิบมาแปรรูปตรงนี้เราก็จะได้ส่งเสริมให้เกษตรกรในชุมชนสามารถได้งานได้มีงานทำเพิ่มขึ้นนะคะ
นี่คือแบบอย่างของกองทุนหมู่บ้านนะครับ ที่อยากเห็น คนในหมู่บ้านมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ช่วยกันส่งเสริมซึ่งกันและกันในหมู่บ้านในตำบลนี้มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น